คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แนะนำการเดินทางไปยัง k79room แบบประหยัดที่สุดจากสนามบินดอนเมือง ก็ดูป้ายนะครับ ดูป้ายเวลาออกมาแล้วไปป้าย Shutter Bus นะครับ มาทางออกที่ 6 จากนั้นเราก็ เลือกได้ว่าจะไปแท็กซี่หรือจะไป Shutter Bus ซึ่งเราแนะนำ Shutter Bus นะครับ เพราะว่าถูกที่สุด Shutter Bus นี้ก็คือรถเมล์สีส้ม มีรหัสเป็น A1 นะครับ ขึ้นไปแล้วเขาก็เก็บเงิน 30 บาท 30 บาทเนี่ยก็จะมีการขึ้นมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมาลงกันที่สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตเนี่ยก็ให้เราทำการซื้อบัตร 42 บาทนะครับ ณ ปัจจุบัน แล้วก็มาลงสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุช รถไฟฟ้าอ่อนนุชเนี่ยก็ให้ออกทางออกที่ 1 นะครับ ฝั่งตรงข้ามโลตัส แล้วก็เดินย้อนกลับมานะฮะ ลงบันไดเสร็จก็หันกลับมาแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะผ่านซอยสุขุมวิท 79 และตรงมาแค่นิดเดียวนะฮะ รวมระยะทาง 160 เมตร ก็จะเห็นป้ายรถเมล์นะครับ ก็แสดงว่าท่านมาถึงจุดหมาย k79room hostel แล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับร้านแลกเงิน K79 Exchange หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ